เอาทุกคนครับ ดีมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาเดี๋ยวเชียง เข้าไพ่แบบสไตล์เขาซ้อมเลยไปจะได้กระซังมัน ดึงหลังให้สุด ใส่น้ำหนักให้เต็ม ผลออกมาจะได้กระซังมัน โอเคครับ ตอนนี้โคตรกับภูมิใจแล้วเข้าสู่เลยครับเนี่ย ครับครับ มาเลยครับ ข้างตาข้างตา
ครับก็ ขอแสดงความยินดีครับกับอัคร มงคลราชธานีนะครับพี่น้องจากจังหวัดอุบลนะครับขอชื่นชมนะครับเราเป็นมืออาชีพนะครับเราเป็นมืออาชีพเรารู้กันนะครับตรวจสุขภาพ ทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับอัคร มงคลราชธานีและขอแสดงความชื่นชม ในความมีน้ำใจนักกีฬาของศรีสตึกครับ ครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากนะครับ
ครับพี่น้องทั้งสองสปปลาวที่มาซอยกันกันสบายดีโดยโดยโดย
ขอเบอร์โทร
คนท้ายมีคนขอเบอร์โทรด้วย โอ้คนที่สี่จากข้างหลังเนี่ย
โอ้ยตัวกระทุ้งเลยนะ
เฮ้ยคนคนที่ห้าเลยเนาะเออคนที่ห้าจากข้างหลังโอ้โห บอกแล้วใครเอากระสอบข้าวสารลงไปไม่ได้ ยาวเล่นนะยาวเล่นนะครับ
ตัวกระทุ้งตัวกระทุ้ง
เข้าหรือยังครับ
ครับนี่แหละครับก็อยากจะบอกพี่น้องว่า เรืออัครมงคลราชธานีลำนี้เป็นเรือเก่าแก่นะครับอายุร่วมร้อยปี ครับคือเรือขอนแต่ก่อนก็จอดไว้ ในจอดอยู่ในโรงเรือนั้นก็จะมีเรือสอนอุบลนะครับเรือดังในอดีตก็อยู่นั้น และก็นางสาวอุบลนางสาวอุบลก็จอดอยู่ที่นั้นด้วยนะครับ
ของบ้านคูเรือ ครับ
ครับปีนี้ช่างจิ้มเพชรบุรีตกแต่งให้ใหม่เป็นเรือขอนเสียบนะครับ
ครับ นั่นแน่
ตกใจเลย บอกว่าใบพัดขัดข้อง เออก็เรือเราใช้ใบพายพายไม่ใช่ใบพัด
อ๋อเรือ
เรือเรือกู้ภัย
เรือกู้ภัยไปพัด
เออ ใบพัดขัดข้อง
เอาแล้วช่างเด่น
เออ เรือกู้ภัยที่อยู่ใกล้ๆก็
ทำไม
ไปหาเรือที่ว่าใบพัดขัดข้องนิดนึงนะครับจะได้แก้ไขกันช่วยกัน นะครับตอนนี้ เรามองไม่เห็นเราสีตรงไหลเข้ายังเลย
สีแดงเข้านะครับ สีตรงไหลกับ สาวสวยสุริยาเวทีสปอร์ตเรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
มาดูสิว่า เรือจากนี้ไปโยกกันหวาน
บางระจัน อันถึงบ้านเหนือใต้
ทวนทวนทวนเด้อสวยมาเด้อสวยมาบ้านเขาเด้อบ้านเด้อ ทวนทวน